สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
พี่มนชัยนะฮะวันนี้มาไกลไหมพี่มาจากไหนฮะ
ลูกกา
ลำลูกกาไม่ไกลมากจากเราเนี่ยจากที่ไหนฮะ
จากเว็บไซต์
เว็บไซต์ของ CarOn โอ้โหเข้ามาแล้วเจอรถเนี่ยเยอะไหมบนเว็บไซต์เรา
เยอะครับ
เยอะอยู่นะตรงนี้ออกรถกับเราใช้เงินไหมครับพี่
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เงินเลยโอ้โห สุดยอดอะแล้วเป็นไงบ้างทีมงานผมเนี่ยดูแลบริการดีไหมครับ ตั้งแต่ก้าวแรกเลยแล้วก้าวต่อไปเป็นไงพี่ เยี่ยมโอเคสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากออกรถมือสองแบบไม่ต้องใช้เงินก็ติดต่อพวกเรานะครับตามข้อความที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับมีอะไรบอกเพื่อนๆไหมพี่คนที่อยากออกรถฮะ
ถ้าสนใจนะครับผมใครที่นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงคาร์ออนก่อน
ว้า สำหรับวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับก็ได้ MG ZS สีขาวคันนี้สวยๆเลยนะครับยังไงก็ยินดีกับลูกค้ามากๆเลยวันนี้